สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในช่องของ SC Channel ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรื่อง ตระบัดสัตย์ อาถรรพ์คนตีผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้าเป็นของหายาก และมีราคาแพง เนื่องจากการที่จะหาน้ำผึ้งเดือนห้ามาได้สักขวด ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องเข้าป่าใหญ่ใช้เวลาเดินทาง2 วัน 1 คืน กว่าจะถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พรานผึ้งเรียกกันว่า ต้นผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มาก ลำต้นต้องใช้คนประมาณ10 คน ถึงจะโอบลำต้นได้รอบ เมื่อ 20 ปีก่อน ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา มีพรานผึ้งพร้อมพวก5 คน ออกเดินทางในยามเช้า ก่อนเข้าป่า แน่นอนว่าทุกคนต้องทำพิธีขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขา โดยการจุดธูปแล้วบอกกล่าวจุดประสงค์ ว่าขอเข้าไปหาน้ำผึ้งป่าแต่เพียงอย่างเดียว เพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีวิตเท่านั้น จากนั้นทุกคนก็เดินเข้าป่าลึก อย่างที่บอกต้องใช้เวลา2 วัน 1 คืน กว่าจะถึงต้นผึ้ง ระหว่างที่เดินทางเสบียงอาหารอาจจะไม่เพียงพอในขากลับ พรานผึ้งคนหนึ่งจึงยิงสัตว์ป่าไปหลายตัว เพื่อให้มีอาหารที่เพียงพอ ซึ่งพรานผึ้งที่เป็นหัวหน้าก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะก่อนเข้ามาได้ขอเจ้าป่าเจ้าเขาว่า แค่มาเอาน้ำผึ้งเท่านั้น แต่ลูกน้องดันมายิงสัตว์ป่าแบบนี้ โบราณถือว่าเป็นการตระบัดสัตย์ อาจจะโดนอาถรรพ์เล่นงานก็เป็นได้ คนเป็นหัวหน้าก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เกรงว่าจะเกิดการทะเลาะและหมางใจกัน ก็เลยเงียบๆไว้ คิดว่าเดี๋ยวค่อยขอขมาทีหลังก็แล้วกัน ทั้งหมดพากันเดินมาจนถึงต้นผึ้ง ก็เป็นเวลาย่ำค่ำแล้ว ต่างคนต่างเร่งจัดแจงสิ่งของที่ต้องใช้ แบ่งหน้าที่กัน โดยคนขึ้นต้นผึ้งจะต้องขึ้นไปตอกลูกทอยเป็นบันไดสำหรับปีนขึ้นไปแค่คนเดียว ที่เหลือคอยสนับสนุนอยู่เบื้องล่าง หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จสรรพ ทุกคนก็จะมาจุดธูปไหว้ต้นผึ้ง เพื่อขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากบอกกล่าวเสร็จ ต่างก็ปักธูปที่ใต้โคนต้นไม้ แต่คราวนี้ทุกคนสังเกตว่าธูปดอกหนึ่งเกิดสั่น คือสั่นอยู่เพียงดอกเดียวเท่านั้น และเริ่มสั่นแรงขึ้นแรงขึ้น จนธูปดอกนั้นล้มลงไป ทุกคนต่างหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก ต่างก็เริ่มรู้สึกไม่ดี พรานผู้เป็นหัวหน้าก็เดินไปหยิบธูปดอกนั้นที่ล้มมาปักใหม่ แล้วพยายามพูดปลอบใจลูกน้องว่า ไม่มีอะไรหรอก ทำงานกันต่อเถอะ ฟ้าเริ่มมืดสนิท พรานผึ้งคนหนึ่งก็เริ่มปีนต้นผึ้ง โดยจะถือคบเพลิงขึ้นไปด้วยสำหรับจุดไฟ และเมื่อขึ้นไปถึง จะตีคบเพลิงบริเวณรังผึ้ง เพื่อให้ฝูงผึ้งบินตามลูกไฟลงมาให้หมด และพรานผึ้งคนที่ปีน ก็คือคนที่ตระบัดสัตย์ไปล่าสัตว์ป่ามานั่นเอง ระหว่างปีนทุกคนก็ช่วยกันลุ้น พอพรานปีนขึ้นไปถึง ก็ได้ยินเสียงนกเค้าแมวที่ส่งเสียงร้องอยู่หลายตัวระงมไปทั่วบริเวณ ทุกคนต่างพากันยืนนิ่ง เพราะมาที่นี่หลายต่อหลายครั้ง ไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน หัวหน้าพรานรู้สึกกังวลจนแสดงสีหน้าออกชัดเจน มันไม่ชอบมาพากล หัวหน้าพูดในลำคอ ไอ้จักลงมาก่อนดีกว่า ข้ารู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้ว่ะ ลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน หัวหน้าตะโกนบอกพรานที่อยู่บนต้นไม้ ทำไมล่ะนาน อุตส่าห์ขึ้นมาถึงแล้ว มันเสียเวลา ทำให้มันเสร็จๆไปเถอะ พรานผึ้งตะโกนลงมาเบื้องล่าง พูดจบพรานผึ้งก็จุดคบเพลิงแล้วฟาดใกล้ๆรังผึ้ง เสียงผึ้งทั้งฝูงบินแตกหึ่งลงมาตามลูกไฟ ทันใดนั้นเอง มีลมพัดแรงมาก และพัดแรงขึ้นเรื่อยๆจนต้นไม้โอนเอ็น เสียงกิ่งไม้ในป่าเสียดสีกันดังเอียดอาดไปทั่วบริเวณ พลันหัวหน้าพรานก็ได้ยินเสียงปริแตกของกิ่งไม้ใหญ่บนรังผึ้ง เฮ้ย ระวังกิ่งไม้กำลังจะหัก หาที่หลบเร็ว หัวหน้าพรานตะโกนบอกลูกน้องที่ต่างพากันวิ่งหาที่หลบชุลมุน แล้วกิ่งไม้ใหญ่ก็หักลงมา ส่งเสียงดังสนั่น และกิ่งนั้นก็คือกิ่งที่นายพรานจักรกำลังคร่อมอยู่นั่นเอง มันหักลงมากระแทกพื้นเสียงดังครึม พลันก็มีเสียงคนหัวเราะดังกังวาน ทุกคนขนลุกเกรียวเกาะกลุ่มกันแน่น ผ่านไปสักพักลมก็สงบลง ทุกคนจึงวิ่งไปหาพรานจักรผู้ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรม ไอ้จัก ไอ้จัก หัวหน้าพรานส่งเสียงเรียกพร้อมเขย่าร่างนั้นเบาๆ แต่ไร้ซึ่งเสียงตอบรับกลับมา พรานจักรนอนแน่นิ่ง จับชีพจรดูจึงรู้ว่ามันสายไปเสียแล้ว พรานจักรเสียชีวิตทันทีที่ตกถึงพื้น หัวหน้าพรานจึงบอกกับลูกน้อง ให้ช่วยกันห่อศพพรานจักร แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกลับบ้าน เพราะยามนี้อันตรายเกินไปที่จะเดินทาง ทุกคนช่วยกันเอาผ้าขาวม้าคนละผืนห่อศพ แล้วนั่งรอจนเช้า โดยไม่มีใครกล้านอนกันสักคน เพราะยังรู้สึกผวากับสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า มีเพียงพรานหนาน หัวหน้าพรานผู้เดียวเท่านั้น ที่ขอนอนเอาแรง พรานหนานนอนไปสักพักกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มพลันได้ยินเสียงปริศนาหนึ่งดังขึ้น พวกมึงรีบเอาศพของพวกมึงไปให้พ้นที่ของกู แล้วอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก พรานหนานสะดุ้งตื่น แล้วรีบบอกทุกคน เตรียมข้าวของให้พร้อมเดินทาง รุ่งขึ้นทุกคนก็ช่วยกันแบกศพพรานจักรกลับบ้าน ต่างก็พากันเร่งฝีเท้า เพราะไม่อยากจะค้างคืนในป่าอีก ระหว่างเดินทางกลับ ทุกคนเห็นหมูป่าตัวเล็ก2ตัว กระรอก2 ถึง 3 ตัว นอนตายอยู่ข้างทาง จากร่องรอยบาดแผล ทุกคนก็นึกขึ้นได้ว่า สัตว์พวกนี้ถูกพรานจักรใช้หน้าไม้ยิงทั้งนั้น แต่พวกมันไม่ตายทันที คงทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงได้มานอนตายอยู่แถบนี้ มิน่าเจ้าป่าเจ้าเขาถึงโกรธได้ถึงขนาดนี้ พรานหนานผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าพรานคิดในใจ แล้วรีบพาทุกคนออกจากป่าโดยเร็ว โดยไม่หยุดพักกินข้าวกันเลยก็ว่าได้ กว่าจะออกจากเขตป่าใหญ่ได้ ก็ราวเที่ยงคืนของวันนั้นเอง เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ